ครับ สวัสดีครับ อ่า ฝ้าย Channel ชัยมงคลครับมื้อนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับอ่าเจ้าของฟาร์มนะครับ สวัสดีครับผม
อืม
อ่า แนะนำตัวจักหน่อยหนะครับ
ชื่อนิวัฒน์ พิรพันธ์
อืม อืมอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านหนองจิก
อืม
ตำบลพระธาตุ
ตำบล ตำบลพระธาตุ
อำเภอนาดูน
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคามเนาะ
อืม
เป็นเจ้าของฟาร์มหนู
เออ
อืม มื้อนี้ก็ว่าสิมาขออนุญาตถ่ายฟาร์มหนูซั่นเด้
อืม อืม
อ่ะ พาไปเบิ่งฟาร์มหนูหน่อยครับ
อืม
นี่บ่อยู่ในนี่บ่
เออ
โอ้ พาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มหนูครับอัน นี่นี่คือตัวหนู เข้าไปอยู่เนี่ยอันนี้ได้จักเดือนแล้วครับ หนูหนูไอ้
ไอ้สองเดือน
ป๊าดสองเดือนมันคือตัวใหญ่แท้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว ลอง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 เฮ็ดให้มันแล่นออกมากันนะ ป๊าดเห็นแล้วเห็นแล้ว สองเดือนกับตัวใหญ่เติบตัวนี้เวลาเฮาเฮาจับขานี่จักเดือนครับนี่
ไอ้สามเดือน
สามเดือนนี่ถ้าเฮาจับขาอายุสามเดือนนี่
ไอ้
ประมาณจักโตกิโลหนึ่ง
ไอ้ อัน โห
อืม
<laughs> เออ
ถึงสี่ตัวบ่กิโลหนึ่ง
ที่ตัว
ประมาณนั้นเนาะ
เออ
ประมาณที่ตัวขายกิโลเท่าไหร่ครับ
กิโลละ ไอ้สองร้อย
โอ้กิโลละสองร้อยนะครับ อายุหนูสามเดือนนี่สิประมาณสี่ตัวได้กิโลหนึ่ง
อืม
กิโลละสองร้อย
อืม
โอ้ ตัวนี้เพิ่งจะได้สองเดือนครับนี่ได้สองเดือน
อืม
คอกนี่ประมาณจัก อ่าเจ็ดแปดตัวได้อยู่อ่ะ
ไอ้แปดตัว
แปดตัวเนาะเบิ่งแล้วเบิ่งเบิ่งคอกนี้ก่อน
อืม
คอกนี้ก็ติด
ไอ้ เก้าตัว
อืมกดเลย อันนี้ก็สองเดือนด้วยกัน
อืม ในใน สองเดือนเอ่อในสองเดือนกว่าในอันข้าวปุ่น
โอ้สองเดือนกว่า
อืม
อ่ะเบิ่งอันนี้ไปนี่ โอ้อันนี้อันนี้คือบ่เห็นเนาะเนี่ยบัดนี้เนาะ ก็สิมีรางอาหารเนาะ มีน้ำนำ มันจะว่ากัดมือเถอะคือว่าเขาไปไกลแต่ ไม่จังใด
อืม
มันอยู่ในเหลือปุ่นเนาะ
เอ็นลูกมัน
โอ้มันมีลูกน้อย
อืม บอกวัน
อืมมันมีลูกน้อยอยู่ข้างในด้วยครับบ่เห็น
ที่ วันที่มี สิบสอง ออกวันที่สิบสอง
อ๋อ ออกได้บ่กี่มื้อเนาะ
อืม
เอาเอามาเบิ่งอันนี้
อืม
โอ้อันนี้คือตัวใหญ่จักเดือนนี่
สามเดือน
โอ้อันนี้สามเดือนที่กับกับกับพ่อจะกับปกติกับพ่อจับขายแล้วเนาะ
อืม
นี่แหละครับ ประมาณ สี่สี่ตัวกิโลหนึ่ง
อืม
อืม เอาอันนี้ดีอันนี้ดีคือว่าเห็น โอ้
เอ้ยมันออกลูกไหม
โอ้พี่ครับ พอพันธุ์ไงอยู่พี่ โอ้โหโหโห โอ้ เป็นหนู สายพันธุ์ไหนครับนี่
แผง
เป็นหนูแผงมันบ่
แผงก็พุก
เป็น อืมเป็นหนูแผงปะ
ไอ้พุก เดียวกัน
เป็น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 
เลือดสายเดียวกัน
อืม
หนูแผงเอาเอาเอามาเอามาผสมกับหนูพุกบ่
อืม อืมบัว ไอ้ หนูแผง
แผงก็คือแผงปุกก็คือปุก
อันนี้เฮาเบิ่งได้บ่ตัวนี้
โหไอ้เบิ่งบ่ได้
ขวดออกบ่ได้ติ
อืม
อันนี้
ไอ้มันออกลูกไหมอยู่
มันกำลังออกลูกใหม่เลยครับนี่เบิ่งบ่ได้เดี๋ยวมันมันหวงมันสินั่น
อืมอืม ไอ้ในเจ็ดมื้อก่อน
อาจจะกัดได้
ติ
ค่อยมาเบิ่ง
โอ้ เอาเอาปิดไว้ครับ
อืม
โอ้ก็เป็นสู้กับอาเมนอ่อนนี่เนาะ
<laughs>
แล้ว
เออวันดี
เบิดไปนี่จากนี่มีอีกว่าทางพุ่น เอาปิดปิดอันนี้เดี๋ยวมันสิออกเออ นี่แหละครับวิธีเลี้ยงก็คือเอาเอาเอาโบกปูนมาสองโบกนะครับ
ปูน
อืม
นี่เอาโบกเอาวงปูนมาสองวง
บวกปูนบวกส่วนนี่แหละดิ
อ่า เอามาเอามาวางใส่กัน
โอ้
มันยังมีอีกอยู่เนี่ย
พี่มีลูกอ่อนอืม
เป็นบุญ แล้วเบิ่งเลย
อืม
บ่บ่ไปแต่หนูอย่างเดียวเลย
โอ้
เจ็ดตัว
เจ็ดตัวกันติ
อืม
โอ้พี่น้องออกได้ยักมือแล้วครับนี่
ไอ้ อันวันที่สิบสอง
วันที่สิบสอง มกราเนาะ
อืม
อืม อีกประมาณสิบมื้อนี่ละ
เออ
อันนี้คือเมลออนนะครับ วิธีเลี้ยงก็คือต้องมีน้ำครับ แล้วก็มีหัวอาหารแล้วก็มีข้าวปลายพะนะ กินง่ายๆครับอยู่บ่ยากดอกหนูนี่เนาะ
อืม
เลี้ยงง่ายๆจักมื้อจังคอยเอาให้กินทีนึงหรือว่า เอาให้ซุมื้อ
อ่า ไอเอาให้กินทุกมื้อ
ให้กินซุมื้อ
ไอ้ คำค่อยเอาให้
อ๋อมันสิออกมาหากินอาหารยามค่ำเนาะ
อืมอืมอืม
อยู่แบบเย็นๆจังเลย
อืม
โอ้บาดอยู่มันแน่นอนอยู่
<laughs>
ขอท่าขอท่า
อืม
อยู่แบบเย็นๆเลย แบบก็ยัง
อืม
ตอนนี้
คือยังห้างมันอีหลีเลย
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กะกำลังที่พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
อืมเออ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 
ถ้าพี่น้องผู้ชมคลิปท่าน
อืม
อยากโทรมาถามเรื่องพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูนี่
เออ
สิโทรมาเบอร์ใด
สุเอ หกหก
อืม
เอ็นเอ
อ่าอันนี้ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านให้เนาะ
อืม
อ่าถ้าพี่น้องท่านผู้ชมคลิปนะครับที่โทรมากอ่ะ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์เจ็ดหกเก้า
อืม
นะครับโทรมาทีอ่าลุงยังก็
ไอ ไอลุงสมร
ลุงสมรเนาะอ่าลุงสมรนะครับเด้ออยู่บ้านน้องจิก
อืม ที่วัด อืม
นั่นละ
อืม
เออ ไป วันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเลยครับเด้อที่ให้มาถ่ายทำให้เอื้อเฟื้อสถานที่ครับ
เออ
อ่าช่อง YouTube เนาะไฟ Channel ชัยมงคลกะ
เออ อืม
อ่าขอจบคลิปส่ำนี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ